เช็คความพร้อมฝั่งราชันก่อนทำศึกใหญ่กับเรือใบใน UCL Hola สวัสดีครับชาวมาดริดดิสต้าทุกคน วันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาว อย่างที่เราทราบกันนะครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายเนี่ยหนึ่งบิ๊กแมตช์ที่จะเป็นแมตช์หยุดโลกในซีซั่นนี้เลยก็คือแมตช์ที่เรอัลมาดริดครับจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และแฟนเรอัลมาดริดอย่างเรานะครับก็ลองมาเช็คความพร้อมแล้วก็คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริง กันก่อนที่จะเจอเรือใบในวันพรุ่งนี้กันนะฮะเรามาเริ่มจากสถิติที่พบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเรอัลมาดริดก่อนเลยนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆมานี้เนี่ยทำเป็นเล่นไปนะ ก็เจอกันบ่อยพอสมควรในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่แหละครับ และสรุปสถิติที่พบกันง่ายๆ หก นัดหลังสุดครับระหว่างเรอัลมาดริดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ชนะไปได้ถึง สี่ นัด เสมอกัน หนึ่ง นัดครับ แล้วก็ทางเรอัลมาดริดของเราเนี่ยสามารถเอาชนะเขาได้เพียง หนึ่ง นัดครับ แล้วก็เป็นนัดในบ้านเราด้วยนั่นเองครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ที่เรอัลมาดริดครับสามารถชนะเขาได้และทะลุเข้าไปคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีนั้นนั่นเอง และพอมาในปีนี้นะครับต่อให้เราเสียกองหน้าตัวหลักตัวเป้าอย่างคาริมเบนเซม่าไป แต่ก็มีจูดเบลลิงแฮมครับที่เข้ามาทดแทนถึงแม้จะไม่ใช่ตำแหน่งเดียวกันเนี่ยแต่ก็สามารถปรับรูปแบบแผนการเล่นทำให้ฤดูกาลนี้ครับเรอัลมาดริดของเราก็ไม่ใช่ทีมที่ไม่มีประสิทธิภาพหรือว่าไม่มีความลงตัวนะครับสำหรับผมก็มองว่าเรอัลมาดริดเราก็คือหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดณเวลานี้ครับโดยเฉพาะในลาลิก้าดูจากตารางคะแนนลาลิก้าก็ได้ครับเพราะว่าณเวลานี้ยังหนาวกันอยู่เลยนะครับอยู่อันดับหนึ่งของตารางหรือจ่าฝูงนั่นเอง แล้วก็คราวนี้นะครับเราก็มาเช็คความพร้อมด้านนักเตะกันบ้างนะครับสำหรับฝั่งราชันณเวลานี้ครับคนที่ยังมีอาการบาดเจ็บแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่สามารถลงเล่นได้เนี่ยก็น่าจะมีสองคนหลักๆครับในชุดใหญ่นั่นก็คือทีโบกูตัวครับที่เหมือนกำลังจะหายจากอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล กลับมาครับแต่ดันมาเจ็บข้อเท้าเพิ่มฮะทำให้ฤดูกาลนี้ของทีโบกูตัวก็คือปิดเทอมแล้วอย่างแน่นอน แล้วอีกคนหนึ่งครับก็คือในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอย่างดาวิดอลาบาที่ก็มีอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล และยังไม่หายครับคนนี้เนี่ยก็คือตัดชื่อออกไปเลยจากการลงเล่นในแมตช์นี้นั่นเอง แต่สำหรับรายชื่ออื่นๆนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นชุดใหญ่ที่สุดณเวลานี้เท่าที่เรอัลมาดริดจะมีแล้วล่ะครับข่าวดีล่าสุดเรื่องอาการบาดเจ็บนั่นก็คือเอแดมิลิเตาครับได้กลับมาลงสนามในแมตช์ก่อนหน้านี้ครับที่ทางสโมสรเรอัลมาดริดเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติกบิลเบาไปได้มิลิเตาครับก็ได้ลงในช่วงท้ายเกมและเรียกเสียงเชียร์จากแฟนๆได้ทั้งสนามครับถือว่าเป็นการเรียกขวัญกำลังใจได้ดีแล้วก็มีความอุ่นใจเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับถ้าเอแดมิลิเตาจะกลับมาช่วยในแดนหลังนะครับเพราะว่าตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมีรูดิเกอร์คนเดียวเท่านั้นแหละครับในฤดูกาลนี้ที่ยืนเป็นตัวหลักส่วนคู่ที่ยืนข้างๆเขาเนี่ยนะครับแล้วแต่แมตช์เลยครับบางแมตช์ก็เป็นนาโชบางแมตช์ก็เป็นชูอาเมนี่อะไรแบบนี้นะครับการกลับมาของมิลิเตาก็คือหนึ่งในข่าวดีใหญ่ๆเรื่องนักเตะนั่นเอง แล้วในตำแหน่งอื่นๆครับก็มีความฟิตกันพร้อมครับเพราะว่าได้พักกันนานพอสมควรไม่ว่าจะเป็นจูดเบลลิงแฮมวินิซิอุสจูเนียร์โรดิโกโกเอสที่กำลังฟอร์มดีครับก็พร้อมที่จะลงสนามในแมตช์นี้นั่นเองแล้วก็มาดูคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงนะครับที่ทางสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยจะใช้ในแมตช์ที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คืนวันพรุ่งนี้ครับเป็นคาดการณ์จากสื่อฝั่งต่างประเทศนะครับโดยมีคาดการณ์ไว้ประมาณนี้ครับว่าผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นอังเดรลูนินครับแบ็กซ้ายเป็นฟรองเมดี้แบ็กขวาเป็นแดนนี่คาร์บาฮาวเซนเตอร์คู่ครับจะมีอันโตนิโอรูดิเกอร์ยืนคู่กับนาโชเฟอร์นันเดสส่วนกลางสี่คนครับจะใช้เป็นเอ็ดดูโดคามาวินกาโทนี่โคลสเฟเดริโกบาเวเดแล้วก็จูดเบลลิงแฮมเป็นกลางตัวรุกหน้าคู่ก็คือวินิซิอุสจูเนียร์ยืนคู่กับโรดิโกโกเอสครับหน้าคู่บราซิเลียนเหมือนเดิมอันนี้เป็นคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงจากสื่อฝั่งต่างประเทศนะครับแต่เอาจริงๆนะผมเองก็เชียร์ให้ชูอาเมนี่ลงเล่นนะครับเพราะว่าสถิติในการลงเล่นของชูอาเมนี่ค่อนข้างดีครับเมื่อไหร่ที่เขาได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเนี่ยเรอัลมาดริดยังไม่เคยแพ้เลยแต่ก็แอบเข้าใจครับถ้าสมมติจะใช้คามาวินกาเพราะว่าณเวลานี้ครับไม่ว่าจะเป็นชูอาเมนี่หรือคามาวินกาครับถ้าโดนใบเหลืองอีกหนึ่งใบเนี่ยเลกที่สองที่บ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเอติฮัดเนี่ยจะไม่สามารถลงได้หรือโดนแบนนั่นเองครับนั่นอาจจะทำให้คาร์โลอันเชลติเลือกที่จะใช้คามาวินกาลงไปก่อนนะครับซึ่งการเล่นของคามาวินกาก็จะเป็นสไตล์ box to box หรือว่าอาจจะทำเกมรุกได้มากกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าโดนใบเหลืองจริงๆในเกมที่โดนแบนเนี่ยนัดหน้าก็จะใช้เป็นชูอาเมนี่ลงมาช่วยเล่นเกมรับเพื่อปิดสกอร์ถ้าหากทางเรอัลมาดริดสามารถคว้าชัยชนะในเลกแรกไปได้นั่นเองครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือการเช็คความพร้อมฝั่งราชันครับก่อนที่จะทำศึกใหญ่ในวันพรุ่งนี้แฟนมาดริดเนี่ยก็พลาดไม่ได้ที่จะดูแมตช์นี้นะครับแล้วก็มาร่วมให้กำลังใจเรอัลมาดริดของเราคว้าชัยชนะครั้งนี้ให้ได้ครับเพื่อเลกสองจะได้กำความได้เปรียบและสามารถลุ้นผ่านเข้ารอบได้นั่นเองฮาลามาดริดสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมตัวขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ